กลัวว่าจะมีคนแฝงตัว
อ่าอ่า
แฝงตัวในที่นี้ก็คือว่าแฝงตัวเป็นผู้เสียหายนะครับแล้วทีนี้เนี่ยก็จะคนนี้ก็จะทำให้ไม่เนียนอะทำให้เหมือนกับว่าเป็นเรื่องเกมการเมือง รายที่15นะครับเขาก็เป็นไฮโซนะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ย เหตุเนี่ยมันเกิดเมื่อตอนปี51นะครับเขากับเพื่อนเนี่ยถูกรองหัวหน้าพรรคคนนี้นะครับล่อลวงไปที่ ห้องคอนโดนะครับแล้วก็ปรากฏว่าก็มีการลวนลามมีการจูบเขาอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่า ไม่ถึงขนาดถึงขั้นข่มขืนกระทำชำเรานะครับแต่ว่า ทราบว่าน้องเขาเนี่ยก็ได้มีการไป เป็นพยานให้กับหลายๆคดีแล้วนะครับคดีของน้องแอนนาหรือน้องอายุ18นะครับแล้วก็พร้อมจะเป็นพยานให้กับทุกคนถึงพฤติกรรมของคนนี้นะครับ เห็นบอกรู้จักกัน 4-5 เดือนก่อนนะครับทาง ผู้ชายเนี่ยมีการทัก IG ไปคุยด้วยนะครับแล้วก็เหมือนกับชวนให้ออกมาหานะครับ นั่นนะครับที่เห็นลูกนัดได้มีการเผยแพร่ แชทนี้แล้วนะครับเห็นมีการโพสต์แล้วครับ
ค่ะอย่างนี้รายที่15เป็นพยาน
เป็นพยานครับเขา ไปให้การเป็นพยานไม่มีการแจ้งความดำเนินคดีนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นเหยื่ออีกคนหนึ่งนะครับ
ค่ะจนถึงณขณะนี้ค่ะคือคดีบางคดีมันค่อนข้างหลักฐานมันไม่ค่อยหาไม่ได้ละ มีใครถอนตัวหรือที่จะยกเลิกไม่ดำเนินคดีกับเขาไหมคะ
คือจริงๆแล้วที่มีนัดหมายกับผมไว้นะครับยังมีอีก2คนนะแต่ว่าติดต่อไม่ได้ทั้ง2คนนี้แล้ว นะครับก็แต่ว่าเดี๋ยวก็คิดว่าเดี๋ยวคงจะมีผู้เสียหายรายอื่นเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับถึงแม้จะมีคนถอนตัวไปคน2คนนะครับ
แสดงว่ายังมีมาอีกเยอะใช่ไหมฮะคิดว่า
อืม
ก็น่าจะมีอีกเยอะครับจริงๆคนทักแชทมาก็มีอีกเยอะครับแต่ยังตอบไม่ทันนะครับ
คนที่ถอนตัวนี่เป็นคดีไหนคะพี่
ถูกข่มขืนนะครับ
อืมถ้าเขาให้เหตุผลไหมคะที่ถอนตัวเพราะอะไร
ไม่ครับนัดไว้แล้วก็ ติดต่อไม่ได้แล้วไม่ได้ให้เหตุผลอะไรเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะทีนี้ในส่วนของตัวของพรรคการเมืองเนี่ยค่ะเขามีการตั้งกรรมการเพิ่งตั้งกรรมการมาตรวจสอบพฤติกรรมของคนคนนี้พี่ตั้มมองว่า ทำช้าไปไหมแล้วจะสามารถตรวจสอบได้จริงไหม
ตรวจสอบพฤติกรรมจริงๆแล้ว คือไม่รู้ว่าจะไปตรวจสอบด้านไหนนะครับเพราะว่าเทิดอำนาจสอบสวนอะไรเขาก็ไม่มีนะแล้วก็ทีนี้เนี่ย ผมว่าประวัติเขาน่าจะรู้กันมาก่อนแล้วนะเพราะว่าประวัติเขาก็โชว์หลายอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับ น่าจะรู้พฤติกรรมมาก่อนแล้ว
อืม
นะครับแล้วมาตรวจตอนนี้ไม่รู้จะตรวจเพื่ออะไรยังไงอ่ะไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ
คือจะมองว่าทำช้าไปไหม
มันก็ช้าจริงๆมันต้องตรวจตั้งแต่ก่อนเข้ามาแล้วนะเพราะว่าถ้าจะให้ตำแหน่งสำคัญอะไรแบบนี้นะครับก็ควรที่จะตรวจสอบก่อนไม่ใช่เนี่ยพอมาเกิดความเสียหายเขาก็ใช้ในตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ยเอาไปหลอกลวงคนอื่นได้นะครับเกิดให้ความน่าเชื่อถือนะครับคนเขาก็ต้องมองว่าเฮ้ยคนนี้มีหน้าที่การงานดีมีตำแหน่งสำคัญนะครับคงจะไม่ใช่คนหื่นกามนะครับแต่ปรากฏว่าใช้เนี่ยแหละตำแหน่งตัวเองนะครับไปหลอกผู้หญิงนะครับว่าตัวเองพ่อชื่อนี้นะครับแล้วก็ เป็นระดับนี้นะครับทำงานอยู่พรรคการเมือง
อืม
ทนายตั้มในส่วนของคดีเนี่ยตอนนี้ ตำรวจเขาให้เหตุผลยังไงบ้างครับจะว่าจะมีการส่งฟ้องหรือยังไงเมื่อไหร่เพิ่มเติมที่หลังเนี่ยครับ
คงจะยังไม่ได้ส่งฟ้องตอนนี้หรอกครับแล้วก็ตอนนี้ผู้เสียหายมาเรื่อยๆนะครับผู้เสียหายทุกคนเนี่ยเดี๋ยวตำรวจก็คงจะสอบเป็นพยานของกันและกันนะครับน่าจะใช้เวลาอีกพอสมควรเลย
อืม
นะครับ
ทีนี้ค่ะในการแยกสำนวนแต่ละคนแต่ละคนตอนนี้พอมีข้อมูลแจ้งมาไหมคะว่าเป็นคดีข่มขืนกี่รายลวนลามกี่รายและกันไว้เป็นพยานกี่รายอะค่ะ
จะเป็น
การเป็นพยานตอนนี้เท่าเข้าใจว่า3คนละนะครับจากทั้งหมด12ส่วนข่มขืนกับอนาจารเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าทั้งหมดกี่คนนะครับว่าแยกกันยังไงบ้าง
ตัวนายปินเองเนี่ยเขาจะตำรวจต้องเรียกมาแล้วข้อกล่าวหาหรือเปล่าฮะ
คืออย่าไประบุชื่อว่าเป็นใครนะครับแต่ทราบว่าคดีใหม่นะครับคดีใหม่ที่มีการแจ้งมาใหม่เนี่ยเดี๋ยวเขาต้องเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ ที่ถูกแจ้งข้อหาเนี่ยมานะครับ ในเรื่องของคดีนี้ก็มีผู้ใหญ่เริ่มเตือนแล้วนะครับแต่ไม่ได้ข่มขู่นะครับว่า เดี๋ยวทางพรรคการเมืองเขาจะโต้กลับมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือจริงๆแล้วผมก็กังวลอยู่เรื่องนึงอะนะคือตอนนี้บอกพี่ผู้สื่อข่าวเลยคือกลัวว่าจะมีคนแฝงตัว
อ่าอ่า
แฝงตัวในที่นี้ก็คือว่าแฝงตัวเป็นผู้เสียหายนะครับแล้วทีนี้เนี่ยก็จะคนนี้ก็จะทำให้ไม่เนียนอะทำให้เหมือนกับว่าเป็นเรื่องเกมการเมืองนะครับแล้วก็จะทำให้คนที่แจ้งความมาทั้งหมดเนี่ย เสียหายไปหมดเลยเพราะว่าเขาก็จะมองไปว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องเกมการเมืองฉะนั้นเนี่ยคนที่จะเข้ามาหาผมนะครับนับจากนี้ไปเนี่ยผมก็จะต้องคัด นะครับแล้วก็ต้องตรวจสอบหลักฐานให้ดีนะครับถ้าว่าอยู่ๆเข้าไปเองนะครับโดยไม่ได้ผ่านผมมาเนี่ยก็ให้ระวังไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันเป็นเกมการเมืองที่จะเอามาออกมาสร้างความชอบธรรมหรือเปล่าอันนี้เมื่อกี้อยู่ๆก็คิดขึ้นมาในประเด็นเนี้ยนะครับ
ก็คือกังวลว่าอาจจะมีคนสวมรอยเป็นผู้เสียหายมาสร้างสถานการณ์ให้เรื่องมันแปรเปลี่ยนไป
ใช่ ใช่ใช่เขาทำเหมือนกับว่าตัวเองเป็นผู้เสียหายจริงๆนะครับแล้วพอตอนหลังก็มาอาจจะมาบอกว่าไม่ใช่ขึ้นมานะครับแล้วก็อาจจะบอกว่าพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งเป็นคนจ้างมานะครับถ้าทำอย่างนี้เดี๋ยวกลายเป็นว่าคน15คนแรกนะครับที่ออกมาเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องการเมืองหรือเปล่านะครับคือเข้าใจว่าเนี่ยมันเป็นการเมืองเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งแล้วก็ซับซ้อนต้องระวังให้ดีครับ
อืม อืมในส่วนของ
ทนายตั้มมากลัวเป็นสถานการณ์แบบนี้ขึ้นมาใช่ไหมฮะ
ตอนนี้กลัวครับกลัวว่าจะมีการสร้างสถานการณ์ขึ้นมาฉะนั้นเนี่ยใครที่ติดต่อเข้ามาเนี่ยก็คงจะ จะต้องระวังมากกว่าเดิมนะครับระวังครับ
แล้วก็มีการคัดกรองไหมคะว่าเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยที่มาเนี่ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นนานมามากแล้วอะไรจะทำให้ทนายตั้มเชื่อค่ะ
คือที่ผ่านมาเราก็ได้มีการตรวจสอบทุกเคสนะครับเราก็ได้มีการ ดูแชทดูข้อความที่มีการสนทนาได้มีการคุยกันนะครับแล้วก็มีหลักฐานบางคนเขาก็มีภาพถ่ายอย่างที่ ได้บอกออกสื่อไปมีภาพถ่ายพร้อมเช็คอินไว้เลยอย่างนี้มันน่าเชื่อถือแต่ถ้าคนที่มาแล้วมาเล่าเหตุการณ์โดยไม่มีอะไรเลยเนี่ยเราก็ต้องระวังแล้วล่ะนะครับ เขาก็อาจจะถูกสังคมกดดันนะครับอันนี้ความเห็นของผมเองนะสังคมกดดันเขาก็เลยต้องออกมาทำอะไรบ้างนะครับเขาก็เลยออกมาแถลงทั้งที่เราก็ไม่เคยเห็นพรรคประชาธิปัตย์หรือว่าพรรคอะไรก็แล้วแต่เนี่ยออกมาแถลงขอโทษยกคณะขนาดนี้นะครับแสดงว่ามันต้องเป็นเรื่องที่ใหญ่นะครับและอาจจะต้องถูกสังคมกดดันอย่างมากนะครับทางหัวหน้าพรรคก็ถึงออกมาขนาดนี้
เพราะทางหัวหน้าพรรคก็ยอมรับเองนะคะ ว่าเป็นความบกพร่องของเขาเองที่เขาได้รับกับคุณปรินเข้ามา
ก็ฟังอยู่เหมือนกันนะครับที่บอกว่าเป็นความบกพร่องนะครับที่เป็นคนรับ รองหัวหน้าพรรคคนนี้เข้ามานะครับ
ค่ะ โทษ
คือตอนนี้ไม่ได้กังวลตรงนี้เท่าไหร่นะครับเพราะว่า มันมีผู้เสียหายออกมาเยอะพอมีผู้เสียหายออกมาเยอะเนี่ยมันทำให้เห็นพฤติกรรมที่ผ่านๆมานะครับว่าเขาเป็นคนแบบนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยไม่ได้กังวลตรงนี้ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันน่าจะโน้มน้าวให้ศาลเชื่อได้ว่าเฮ้ยคนคนนี้นะอาจจะมีการกระทำผิดจริงแล้วล่ะนะครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเรามีผู้เสียหายยืนยันละปากหนึ่งแล้วเราก็มีพยานที่เคยถูกกระทำแบบนี้
อืม
อีกหลายๆปากนะครับมาเบิกความเป็นพยานให้กันและกันนะครับช่วยเหลือกันและกันนะครับมันก็ทำให้ คำพูดของผู้เสียหายที่เป็น ดำเนินคดีเป็นผู้กล่าวหาเนี่ยเป็นผู้ร้องทุกข์เนี่ยแน่นขึ้นนะครับ
ค่ะเคสของน้อง18ปีที่บอกมีกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ได้ทนายตั้มได้ดูหรือยังคะกล้องนี้
ไม่ได้ดูครับเพราะว่าเป็นความลับของพนักงานสอบสวนแต่ว่าทราบว่า มีกล้องนะครับที่ บันทึกไว้ตอนเดินเข้าเดินออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าขนาดลวนลามเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าจะเห็นขนาดนั้นไหม
อืม
นะครับแต่ว่าผมก็มีคลิปนะครับในเรื่องนี้คลิปที่ส่งมอบให้พนักงานสอบสวนไปเนี่ยนะครับค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ
เป็นคลิปอะไรคะ
เป็นคลิปเกี่ยวกับ ทางฝ่ายผู้ต้องหากับทางผู้เสียหายครับ
อืม
บอกแค่นี้ดีกว่านะครับเพราะว่าอันนี้เรามอบให้พนักงานสอบสวนไปแล้วนะครับ ตอนนี้จริงๆนะเอาไม่รู้ว่าเรื่องไหนเลย
เออเพราะหลายเรื่องเหลือเกิน
เพราะว่า เดือนนี้นะครับเอาแค่เดือนเดียวเนี่ยก็4เรื่องใหญ่ๆแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องลอตเตอรี่เรื่องของแลมโบ้นะครับ
อืม
เรื่องนี้ด้วยเรื่องรองหัวหน้าพรรคแล้วก็ยังมีเรื่องไปภูเก็ตมานะครับแล้วยังมีตำรวจอุ้มอีกนะครับแต่ละคนเนี่ยเขาก็
อืม
โดนไล่ออกมั่งลาออกมั่งนะครับเราก็ไม่รู้ว่าใครจะเจ็บแค้นเราบ้างนะครับ
อืม
กังวลใจไหมฮะเวลา
ก็ถามว่ากังวลใจไหมก็มันก็ต้องระวังอะครับเพราะว่าหลายเรื่องเหลือเกินครับตอนนี้นะครับ
ในตัวฝั่งของผู้ก่อเหตุเองอะค่ะผู้ชายนักการเมืองคนนี้มีติดต่อมาส่วนตัวหรือทีมงานมาขอพูดคุยหรืออะไรไหมคะ
ไม่ครับแต่ว่ามีผมบอกสั้นๆได้แค่นี้มีผู้ใหญ่คนนึงเนี่ยครับก็ อาจจะมาเตือนด้วยความเป็นห่วงแต่ผมไม่รู้ว่า เขามาจากทางใครเป็นคนบอกให้มาพูดหรือเปล่านะครับแต่ว่าคนนี้เขาสนิทกับหัวหน้าพรรค
ผู้ใหญ่ที่ว่านี่เป็นพวกนักการเมืองหรือว่าเป็นนักธุรกิจคะ
ไม่ใช่ครับเขาเป็นสนิทกับผมเลยครับเป็นสนิทกับผมด้วยสนิทกับหัวหน้าพรรคด้วย
อ๋อ
ไม่ได้มีการคุยแล้วครับนะครับตอนหลังๆเนี่ยผมไม่ได้มีการคุยกับทางผู้เสียหายรายที่หนึ่งแล้วแต่ว่าสาเหตุอะไรเนี่ย เอาเป็นว่าง่ายๆก็คือว่าไม่ได้ให้ความร่วมมือผมอะเอาแค่นี้พอ
ครั้งแรกเหมือนก็จะให้ความร่วมมืออย่างดีมีการคุยบอกทุกอย่าง
คืออันนี้ผมประกาศตรงนี้เลยแล้วกันนะครับไหนๆจะพูดแล้วนะเพราะผมเป็นคนที่เปิดเผยอยู่แล้ว
อืม อืม
นะครับมันมีตำรวจคนหนึ่งแล้วกันนะครับ
อ่า
ที่คอยมาคุยมาอะไรให้นะต้องผ่านเขาตลอดนะครับยศพลตำรวจตรี นะครับมาคุยกับแม่น้องที่อ้างว่าเป็นลุงแต่จริงๆก็ไม่ใช่ลุงที่แบบสนิทชิดเชื้ออะไรหรอกนะครับแล้วก็ผมก็กังวลว่าคนนี้แหละนะครับที่เป็นคนห้ามไม่ให้ทางแม่ของน้องเนี่ยมาคุยกับผมหรือว่ามาให้ความร่วมมือกับผมเพราะว่าวันที่ไป ประกันตัวเรื่องที่เขาทำเรื่องประกันตัวฝากขังนะครับผมก็ได้บอกแล้วว่าเราต้องไปนะเพราะว่าเราเป็นผู้เสียหายในคดีต้องไปคัดค้าน
อืมอืม
นะครับ เขาก็ไม่ทำ ทั้งที่ผมบอกไม่ต้องไปด้วยเดี๋ยวผมจัดการเอง
อืม
ทำหนังสือมอบฉันทะมาอย่างเดียวเดี๋ยวจัดการให้ทุกอย่างก็ไม่ทำ
อืมแสดงว่านายพลคนนี้มีตัวแปรทำให้ผู้เสียหายรายแรกเนี่ยเสี่ยง
สำคัญเลยครับเพราะว่ามีอะไรเขาต้องบอกเดี๋ยวต้องถามนายพลคนนี้ก่อน
นายพลนี่เป็นหน่วยไหนอะ
นะครับ ผมยังไม่ได้เช็คนะครับแต่ว่าไอ้ที่ข่าวออกมาที่บอกพันตำรวจเอกนี่ผมไม่รู้ว่าเป็นใครจริงนะ
อ่าแต่
ที่นักข่าวถามอ่ะแต่ถ้าที่ผมรู้เนี่ยคือพลตำรวจตรี
แต่ ยัง
นะครับ
อ๋อ
อยู่ในราชการไหมฮะ
ผมไม่ได้เช็คประวัติเลยแต่รู้ชื่อนามสกุลอยู่
อ๋อ
อื
ครับไม่ได้เช็คประวัติเลยน่าจะยังอยู่ในราชการนะ
ม แล้วแบบนี้จะกระทบไหมพี่ตั้มเพราะว่าน้องวัย18 ปีคนเนี้ยเขาค่อนข้างที่จะเป็นเหตุใหม่เหตุสดแล้วมีหลักฐาน
อืม
ก็ถามว่ากระทบไหมก็มันก็กระทบไปแหละเพราะว่าอย่างบางทีเนี่ยผมมีพยานหลักฐานหรืออะไรที่ต้อง ได้รับความร่วมมือนะมันก็ไม่ได้รับความร่วมมือไงครับเขาก็ต้องถามนายพลคนนี้ถ้านายพลคนนี้ไม่อนุญาตเนี่ย ก็ทำอะไรไม่ได้ นะครับแต่ว่า ตอนหลังผมก็ไปยื่นหลักฐานเองแล้วนะครับมีหลักฐานอะไรเราก็ไปยื่นกับทางพนักงานสอบสวนเองแล้วนะครับแล้วก็คิดว่ามันก็น่าจะแน่นแล้วแหละนะครับแล้วก็มันมีแค่กังวลอยู่เรื่องไอ้เรื่องต่อหน้าธารกำนัน หรือไม่ต่อเท่านั้นเองนะครับถ้าเกิดไม่ต่อเนี่ยมันก็เป็นความผิดอันยอมความได้มันก็จะไปจบกันได้ฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องหาพยานหลักฐานอะไรไปให้มันแน่นไว้ก่อนเพื่ออนาคตจะไม่มีการบิดพลิ้วกันเกิดขึ้น
อืม แสดงว่ากรณีคนที่ถูกลวนลามที่อยู่2 ต่อ 2เนี่ยมีแนวโน้มที่จะ
คนอื่นยังสู้นะครับ
สู้ได้ยาก
คนอื่นสู้ทุกคนเราก็พร้อมให้ความร่วมมือทุกคนมีหลักฐานอะไรอย่างบางคนเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่รู้วันเดือนปีเขาจำไม่ได้เขาจำแต่ปีได้นะครับผมก็ให้ไปนึกลองไปเปิด IG หรือว่าไปดูเฟซย้อนหลังดูเขาก็ไปหามาได้ว่าเนี่ยหนูเจอแล้วหลักฐานหนูอะไรแบบเนี้ยเราก็เลยบอกให้ไปมอบให้พนักงานสอบสวนเพิ่มเติม
อืม
นะครับคือทุกคนนะให้ความร่วมมือแล้วก็ช่วยกันนะครับเหยื่อที่ไปแจ้งความวันหลังๆนะครับ
แล้วตอนนี้ผู้เสียหายที่เข้ามา แจ้งความหรือว่าเป็นพยานเนี่ยค่ะเริ่มมีใครที่มีพฤติกรรมที่แบบดูแปลกๆหรือว่าดูแบบไม่คงร่องคงรอยหรือว่าดูเหมือนแบบจะเข้ามา
ก็ยังไม่มีรายอื่นนะครับแต่ว่าก็มีรายที่ยังไม่ได้แจ้งแล้วติดต่อไม่ได้เท่านั้นเอง
อืม
โทรไปแล้วก็ไม่รับสายบล็อกเบอร์ไปเลยก็มี
แต่ยังไม่มีการแสดงออกอะไรที่มันดูแปลกๆใช่ไหมคะ
คือเรายังไม่ได้เจอตัวเขานะครับแค่คุยทางโทรศัพท์แล้วก็นัดหมายมาที่โรงพักนะครับแต่ว่าเขายังไม่มา